ครับ ใส่หมดเลยครับ ครับสำหรับเมนูน้ำพริกจีนของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ยากนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Kitchen TONG นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเมนูมานำเสนอ นั่นก็คือเมนู น้ำพริกจีนนะครับผม วันนี้จะมาขอเป็นฉบับอู้คำเมืองหน่อยนะครับผม น้ำพริกจีนก็เป็นเมนูทางเหนือแห่มอย่างหนึ่งนะครับ วัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยตัวจิ้นหมูนะครับผม กะปิ ต้นหอมผักชีนะครับ แตงกวา อันนี้เอาไว้กับนะครับ หรือว่าเครื่องเคียงนะครับผม พริกชี้ฟ้าครับ หอมแดง หอมขาวครับ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับ ก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็เกลือนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้ไม่ยากครับ เป็นเมนูง่ายๆครับของเจ้าเหนือครับผม ครับ เราก็จะมาซอยอ่าหอมป้อมต้นหอมนะครับ เอาไว้ใส่สำหรับโรยตัวน้ำพริกจีนของเรานะครับผม ลงมือซอยได้เลยครับ อันนี้จะซอยแบบถี่หน่อยเนาะ เพราะว่าเราเอาใส่รวยทั้งหน้านะครับผม เวลากินจะได้หอมๆเนอะสำหรับเมนูนี้นะครับผมครับ แล้วก็แตงกวาเรานะครับ ซอยไว้เป็นกับนะครับ หรือว่าเครื่องเคียงนะครับสำหรับเมนูน้ำพริกนี่โอ้เหมาะขนาดนะครับ กับกรอบๆครับสำหรับเมนูนี้เอาซอยเฉียงๆหน่อยเนาะจะได้งามๆหน่อยเรียบร้อยครับผมเอาพักไว้ก่อนเนาะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมกระทะแล้วก็ตั้งไฟไว้แล้วนะครับผม เราก็จะมาคั่วพริกหอมขาวหอมแดงกันนะครับสำหรับเมนูนี้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้จีนะครับวันนี้เราจะมาคั่วในกระทะแทนนะครับผม เราก็เททั้งหมดลงไปได้เลยนะครับเราก็จะมาคั่วไฟมันอ่อนนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนคั่วให้สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแกะเปลือกนะครับสำหรับพริก แล้วเราก็จะมาตำกันนะครับผม เอาแบบกวนไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ หอมขาวหอมแดงเราก็ได้ตีนะครับเราจะเอาขึ้นก่อนนะครับผมส่วนพริกเราก็ยังจะคั่วต่อไปนะครับ สำหรับเมนูนี้ ครับเราก็มาถึงวิธีการคั่วกะปิหน่อยนะครับผมให้สุกนะครับผม เราจะคั่วไฟอ่อนๆนะครับกลับไปกลับมาบ่ได้นะครับผม เพราะว่าอย่างใด มันสุกง่ายนะครับสำหรับสำหรับกะปินี่ครับผมเราก็จะแค่กลับไปกลับมาให้มันได้ความร้อนมาได้นะครับ ก็เอาหน้ากระทะไปหน้ากระทะมานะครับให้มันส่งกลิ่นหอมครับ สักกำก็ใจได้แล้วครับสำหรับกะปินี่ครับ พุตเตอร์เขาจะเอามกเนาะวันนี้เราไม่ได้มกนะครับก็คือเอาไปย่างไฟวันนี้เราเอามา นาบในกระทะแทนนะครับผม มันก็จะหอมไปแหมแบบ ครับสำหรับกะปิของเราก็ เอามาย่างในกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมา ตำน้ำพริกเตรียมไว้นะครับผม ใส่พริกได้เลยนะครับหมดเลยครับ แล้วก็ หอมขาว หอมแดงนะครับที่คั่วมาแล้วใส่หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วย เกลือเล็กน้อยนะครับ ลงมือตำกันได้เลยครับ ครับ พอตำได้ที่แล้วก็เราก็จะใส่ตัวกะปิต่อไปเลยนะครับ ใส่หมดเลยครับ เมนูนี่ก็บะหมี่ง่ายครับผม เครื่องปรุงก็มานักก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็ตำให้เข้ากัน เออ เลือกๆกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในตัว น้ำพริกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราตำน้ำพริกเสร็จเราก็พักไว้ก่อนเนาะ ครับเรียบร้อยครับผม ครับเราก็ได้ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็เอาหมู ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เอาลงไปรวนให้หมูจนสุกเลยนะครับ ยีๆหน่อยนะครับผม เนื้อหมู เราก็จะใส่ตัวผงปรุงรสไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อความกลมกล่อม เราก็คนๆยีๆ หมูมันแตกตัวกันแล้วครับ โอเคครับ พอหมู น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็พอแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปตักออกนะครับผม เรียบร้อยครับ ครับเราก็มาถึงพิธี การปรุง น้ำพริกกันแล้วนะครับผม อย่างแรกเราก็ ใส่น้ำพริกลงไปเลยนะครับแบ่งใส่ก่อนนะครับเพราะว่าจะจิ้มว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยขนาดไหนนะครับ ครับผม แล้วเราก็จะเอาน้ำที่เราต้มตะกี้ใส่ลงไปครับ อันนี้เขาว่า น้ำพริกจีนนะครับผมแบบมีน้ำนะครับผม เราก็จะคนๆให้เข้ากันนะครับผม เนื้อหมูเข้ากับตัวน้ำพริกที่เราตำไว้ตะกี้นะครับ โอ้ กายได้กินน้ำลายก็ไหลแล้วครับผมโอ้ถ้าจะเหมาะขนาดเมนูนี้ เอา คนๆให้เข้ากันเนอะ เมนูนี้เราจะไปกินข้าวข้าวหุงเนาะ ลำขนาด เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ ขอเติมน้ำหน่อยนะครับ ว่าแล้วขอขอปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงนะครับ ที่เราใส่เกลือใส่กะปิไปตะกี้มันก็ จับแล้วเนาะเราก็ขอใส่กันหน่อยนึงเพิ่มความหอมนะครับ ครับผม คนเข้ากันเลยครับ พริกเผ็ดดีขนาดนี้ครับ เมนูนี้ เราก็ปรุงรสประมาณนี้ ชิมดูแล้วครับ ได้ตีละ เหมาะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับผม สำหรับเมนูนี้ ครับ สำหรับเมนูน้ำพริกจิ้นของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ยากนะครับ คือพี่ๆน้องๆไปทดลองทำได้เนาะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็เอาไปเนี่ยกันนะครับ ไม่ยากเลย เอากินกู้กับ ข้าวหุง กู้กับผัดแตง กู้กับต้นหอมผักชี ลำขนาดเนอร์สำหรับเมนูนี้ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ช่อง Kitchen TONG ด้วยนะครับ ยังไงฝาก ไปติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปด้วยเนอร์ สวัสดีครับ